สวัสดีครับอยู่กับการ ROR TV นะครับในเกม Red Baeelt simulator นะครับนะ ซึ่งผมก็ได้ ยัง อันนี้ยังผ่านไม่หมดนะครับนะ เรามาเล่นด่านแรกกันก่อนเลย ซึ่งอันนี้มันก็จะไม่เหมือนของคอมเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันเป็นของโทรศัพท์นะครับ มันไม่เหมือนเท่าไหร่ ด่านแรกมีอะไร ดูหน่อย มีคนธรรมดา มีเพชร60เพชร ล้อเล่นนะคะที่จริงผมซื้อมาตั้งนานแล้ว ซื้อมาหมดแล้ว เอาแค่ตัวเดียวดิ เอื้อ ตัวกระจอกนะครับแต่ก็อึดดู เอื้อ ท่าทางไม่น่าจะไหว ไอ้สองตัวไปช่วยนะครับจะไหวหรือเปล่ามาดูกัน เอื้อ นี่นะครับ เอื้อดิน เดี๋ยวเราจะไปเล่นด่านสุดท้ายกันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากให้ผมเล่นด่านอะไร ผมไม่ใช่ผมจะทำ challenge ได้นะครับ challenge อะไรก็ได้นะครับ อยากจะให้มันอัปเดตไปเรื่อยๆจริงๆด่านนี้ต้องเป็น sniper เท่านั้น ซึ่ง damage ก็จะเหมือนในคอมเลยนะครับ มา โหลดใน Play Store หรือ Google Play ก็ได้นะครับ Headshot ชนะ sniper sniper ครับ sniper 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 ตัวร่อ ไป มีการยิงโดนพวกตัวเองด้วย ซึ่งมันจะเหมือนตรง sniper นี่แหละครับ ด่านเรียบร้อย เราใช้ปืนใหญ่เลย สี่ลำนะครับ จากการมันสี่ตัว ชนะอย่างง่ายดาย มันทำแบบนั้นเราทำมั่งนะครับ เราทำตามเป็นคนชอบเลียนแบบนะครับ จัดมั่ง เพื่อ มาใช้70เนี่ย70 70 70วะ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  จัดการแม่งเลย เอื้อ เอื้อ แค่นี้ยังเล่นยากเลย เอา80หน่อยดีกว่า จะเจอแล้วจะร้อง ไปเลย ตายเป็นแถว ยิงมันเลย บอกแล้วตายเป็นแถว เราต้องใช้เจ้านี่นะครับ แต่เสียดายหมดแล้ว ไป จัดการมันเลย เดี๋ยวคุมหลังให้ โอ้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  เอื้อ ไปเลยจัดการคนละมุม ชึบนี่ครับ เอื้อ เออ นี่ อย่างเท่ตีลังกาเลย เดี๋ยวผมจะเล่นตัวยักษ์ให้ดูครับ ตัวยักษ์จะเป็นแบบนี้ก็เห็นกันไปแล้วเนาะ หน่วยอัศวิน หน่วยโลกา จัดการ กูชอบเลย ผมต้องเล่นแต่ปืนใหญ่แล้ว ชึบชึบชึบ ไป อือหือจัดการรวดเดียวอยู่ แพ้อีกแล้ว ต้อง sniper เท่านั้นถึงจะเอาอยู่ จัดมั่วๆไป โอ้โห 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 เอื้อ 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 เอาพลออกไปก็คงไม่ดี แล้วเราก็ใช้ sniper เป็นหน่วย กัน จะดีไหมเนาะ ไป จะเริ่มแต่ยิงพวกตัวเอง เพื่อบิน ผมต้องใช้เผาโลกาแล้ว เอิงนรก เดี๋ยวมันก็ตายกันหมดอะไปอยู่กระจุกกันแบบนั้นอะ ยิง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 เอือเอือ เอือบิน เอือ แพ้อีกแล้ว คงต้องใช้เผ่าโลกาแล้ว ในการขับไล่พวกมัน ครั้งนี้ เราจะชนะ ไปสามคน สามคน อายมาสามคน สามคน อายมาสามคน เออ คงต้องจัดแบบห่างๆกันหน่อยแล้ว แต่มันรู้ หน่วยดักซุ่ม เตรียมตัวไปทีหลัง ปึ๊บ เรียบร้อย ก็ เพื่อ ตายหมดละ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ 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 เฮ้ยตรงนี้ต้อง ใช้ปืนใหญ่ สองกระบอก แล้วก็ใช้หน่วย นี่ นี่ นี่ตีตัวบุกเขาโจมตีเลย ปุ๊บ เอือ ว่าแล้วก็เจ๋งเว้ย เอือก คงจะไม่ได้แล้ว เราต้องใช้แบบนี้ เอือกแพ้อีกแล้ว มันต้องจัดให้ห่างๆกันใช่ไหม ถึงจะชนะชึบชึบ ชึบ เอาสามกระบอกมารวมตัวกันหมดเลย มันได้แค่สองกระบอกเว้ย ยิง จัดใหญ่ใส่ไม่ยั้ง เอือกแพ้แน่นอนไม่ต้องห่วง อะไรวะ โจมตีแม่งระยะประชิดเนี่ย คุ้มกันให้ เจอพระเอกของพวกเราครับ ไปเลย ชิด เอือ คงต้องใช้ไม้เด็ดแล้ว ชึบ ชึบ คุ้มกันเอาไว้ ไม่ให้มันโจมตี บอกแล้วไม้เด็ด ทำให้มันเป็นพวกครับ เอาไว้ห่า เสร็จมันเลย เจอไม้ดี เดี๋ยวเจอไม้ดี ชึบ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  ไป ตานี้ตาสุดท้ายต้องเอาให้ผ่าน Headshot ซึ่ง part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยล่ะ